ชิรสชาติก็งั้นๆแต่ก็เพื่อสิ่งที่ต้องการ ถ้าอย่างนั้นคุณน้าช่วยผมจัดการปัญหาให้ลู่เหยียดได้หรือยังครับไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนะเรื่องนี้ซับซ้อนนะฉันต้องการของบางอย่างเพิ่มมาเลยครับว่าต้องการอะไรบ้างเราจะจัดการหามาให้ ปูนขาว 1.5 กิโล ฟอสฟอรัส800 กรัมเกลือ250 กรัมดินประสิว100 กรัมซัลฟอร์80 กรัมฟลูออริส 7.5 กรัม เหล็ก5 กรัมซิลิโคน3 กรัมและแร่ธาตุอื่นๆอีก15 ชนิด เดี๋ยวนะ ทำของอะไรหรือเปล่าผมไม่อยากเสียแขนเสียขานะรู้ด้วยเหรอ เอาล่ะไม่ล้อเล่นแล้วเอาจริงๆเหรอนะเธอต้องรู้สถานการณ์และขั้นตอนต่างๆตอนนี้ลู่เหยียดเป็นคนที่เลือกว่าจะอยู่ในอาการโคม่าเอง เราต้องปลุกเธอขึ้นมาก่อนเพราะถ้ายิงฟื้นวิญญาณของลู่เหยียดจะหลับลงหลังจากนั้นเราก็ต้องปลุกและรวบวิญญาณของลู่เหยียดออกมา เราต้องการ2อย่างเพิ่มปลุกลู่หญิงและล่อลู่เหยียด แล้วต้องการอะไรล่ะครับไม่ต้องห่วงไปหาเซินอี้กับเซินหลานสิพวกเขารู้ว่าคืออะไรครับ ฉันจะไปที่คฤหาสน์กลางทะเลสาบคุณไปเตรียมตัวเถอะไม่ วันนี้คุณลุงไม่อยู่ไปก็เจอแต่เซินหลานเดี๋ยวคุณลุงเซินฉันจัดการโอเคขนาดคุณยังดูลึกลับเลย ฉันจะไปกับเฉินเฟินฉันอยากเปลี่ยนเสื้อผ้าจริงๆแล้วก็อยากไปดูอาการเซินหลานละสิยอมรับมาเถอะว่าน้าเป็นห่วงเขาไม่ใช่สักน้อยไม่ได้โรเยียต้องไปกับฉัน เอาไรเซินลู่เหยียดคุณลุงเซินคะ เชเชนค่ะคุณลุงมาที่นี่ช่วงเวลานี้ของทุกปีหนูเดาว่าปีนี้ก็น่าจะเหมือนกัน <laughs> รายใจบ้างไหมที่พูดออกมาเธอไม่ใช่หรอที่บอกให้เซินเฟินรักประตูลู่เหยียดไป กลายเป็นคนหน้าด้านไปแล้วหรือไงขอบคุณที่ชมนะคะ จะเผาเงินกงเต็กไหมคะปกติไม่ได้เอามาแต่ดอกไม้นี่นะปีนี้รัฐบาลส่งเสริมให้รักษาสิ่งแวดล้อมไม่อนุญาตให้เผากระดาษ ต้องทำตามนโยบายรัฐบาลดอกไม้พวกนี้ฉันปลูกเองและเป็นดอกไม้ที่เธอชอบถือว่าใช้แทนแล้วกัน พวกเธอต้องชอบแน่ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะคุณน้าเสี่ยววี่ให้มาหาคุณลุงฉันรู้แล้วครั้งแรกที่ลู่เหยียดฟื้นเขาก็มาหาฉันพูดอะไรก็ไม่รู้มากมายฉันเลยหนีไปก่อน เธอให้หยกห้อยมาอีกอันนึงและเขียนจดหมายทิ้งไว้บอกให้ฉันน่ะดูแลตัวเองให้ดีและบอกว่าวันหนึ่งจะมีคนมาขอให้เขาช่วยลู่เหยียดมาหาฉันน่ะก็เพื่อเอาสิ่งนี้ให้เตรียมตัวไว้น้าสวีสุดยอดจริงๆตั้งแต่สมัยเรียนก็เป็นแบบนี้มาตลอดเจอที่ไรก็พูดเรื่องแปลกเกี่ยวกับโชคชะตาตลอด แล้วก็ทำนายอะไรไม่เข้าหูฉันเลยเกลียดเขามาก แต่เธอทายถูกทุกครั้งถึงฉันจะโกรธแต่ก็โทษเธอไม่ได้ที่จริงรักคุณน้าสวีเก่งตั้งแต่ตอนอยู่ม.ปลายเลยเหรอเนี่ยเมื่อคืนเสี่ยวเยียถูกเฉินเฟินจับตัวไปฉันก็รู้แล้วว่าวันนี้จะมาถึง ดังนั้นของที่ว่าก็อยู่กับคุณลุงใช่ไหมคะเปล่าฉันมามือเปล่านะแต่ฉันจะขุดออกมาให้เธอเอง ฉันเชื่อเธอสักครั้งละกันเสี่ยววี่ ขออภัยค่ะหมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ขนาดนี้ เฉินเฟิน10 นาทีก่อนหน้านี้นักคฤหาสน์กลางทะเลสาบ ว้าวร่องรอยเมื่อคืนถูกเก็บกวาดเรียบร้อย ว้าวต้นไม้นั่นทำไมตั้งอยู่เป็นปกติได้บ้านนี้สุดยอดจริงๆไฮคุณสันหลาน ผมมาวันนี้ก็เพราะว่า ตุ้ม คือคุณสันหลานทำไม ไม่รู้ตัวหรอว่าเมื่อคืนทำไรเมื่อคืนผมเพราะเรื่องเมื่อคืนก็เป็นแบบนี้ไงพูดถึงสิ่งที่อยากได้ดีกว่า เอาไปสิแต่ผ่านฉันไปก่อน ฟุบ ซุบ ตุ๊บ พลังกับความเร็วไม่เร็วเลยนี่ถ้าทางจะได้อาจารย์ดีก็แค่อาจารย์ทั่วไปนะ ฟุบฟุบฟุบ ปุ้มแค่นี้เองเหรอแบบนี้ฉันว่าคุณคงไม่ได้ทุกอย่างที่ต้องการหรอกนะ ถ้าอย่างนั้นผมไม่เกรงใจแล้วนะ ซุบ บุ๊บ แกรก หืม โถ่เอ้ยซุบ เลือกใช้ของเก่งนี่ <laughs> อาจารย์สอนว่าการใช้ทรัพยากรให้เป็นประโยชน์ในการต่อสู้ แต่ไม่มีทางชนะฉันได้หรอก ฮะ เอ๊ะ โทรศัพท์มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเมื่อกี้ที่ขว้างท่อนไม้มาก็เพื่อจะขวางทางฉันไปหยิบโทรศัพท์สินะมานั่งนั่นน่ะก็แค่ดึงความสนใจฉัน ฟุบ ซุบ ปึ้ง ยอมแพ้ซะเถอะคุณสันรานตอนนี้ก็เอาของให้ คิดว่าแค่นี้จะชนะฉันได้หรอ เอื้อ ปุ๊บ ปึ้ง อย่าบอกนะว่าคิดว่ากลเดิมๆได้ผลน่ะ นี่เหรอพลังที่แท้จริงของสันรานความเร็วความแรงระดับนี้พอกับอาจารย์เลยนะ ชิบหายแล้ว จำไว้ว่านี่แค่สั่งสอน ถ้ากล้าทำให้คุณหนูเจ็บตัวแม้แต่นิดเดียวหรือก็ไม่สิ ถ้าทำให้คุณหนูเสียใจหรือก็ ฉันคงไม่พูดดีๆเหมือนวันนี้ บ้านของเฉินเฟินเรื่องก็เป็นแบบนี้ค่ะลำบากยากอะไรคุณสันหลาน คุณก็เหมือนกันค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณเฉินเฟินต้องการจากฉันฉันเอามาแล้วกี่เผาเหมือนที่คุณใส่อยู่เลย ของขวัญที่คุณหนูให้เป็นครั้งแรกฉันชอบจนอยากจะใส่เสียตอนนั้นแต่คิดได้ว่า ถ้าใส่ทำงานล่ะก็ไม่ถึงครึ่งวันคงจะกลายเป็นผ้าขาดๆผืนหนึ่งเท่านั้นคุณก็ทำงานหนักมากจริงๆนั่นแหละ เพราะฉะนั้นฉันก็เลยหาร้านตัดชุดที่ดีที่สุดในชงหนานและตัดแบบเดียวกันเป็นร้อยชุดเท่านี้ก็หายห่วงอย่างนี้นี่เอง น่าจะเหรอว่าไม่หยิบผิด ไม่มีทางมีแค่ตัวนี้เท่านั้นที่ฉันไม่มีทางจำผิด ในเมื่อฉันให้คุณแล้วยังไงขอฝากเรื่องคุณหนูทั้งสองด้วยนะคะฉันจะจัดการเองค่ะขอบคุณนะคะ ตามเข้าที่คุณดูแลเฉินเฟินด้วย ฉันจะให้นีย่ามาพบนะคะและรับทราบค่ะจะแก้แค้นให้แฟนหรือเปล่าเนี่ย ห้องฉันอย่างกับเป็นแหล่งมั่วสุมจริงเหรอสลันดูแลชุดขนาดนั้นเชียว ใช่น่ะสิชุดนั้นน่ะก็ไม่ได้ทำจากผ้าเนื้อดีอะไรมากฉันก็รู้หญิงก็ทำขึ้นมาเล่นๆเอง <coughs> ไม่ต้องพูดเรื่องนั้นแล้วอีกกองที่เชียร์มาจากคุณพ่อดูซิว่าคืออะไรอะไรนะ ปืนของเล่นเหรอ แกรก กิ้ง ปึ้ง ปึ้ง เฮ้เฮ้เฮ้ระวังรูปปั้นนิดนึงฉันต้องเอาไปคืนเสี่ยวหวังอยู่นะ คอส M1873 ขนาด 0.45 นิ้วกระสุน 16.5 กรัมความเร็วเริ่มต้น 294 เมตรต่อวินาทีปืนที่ดีที่สุดในโลกตะวันตกของเล่นบีบีกันเสมือนจริงผลิตโดยบริษัทช่างฟืนเป็นปืนของเล่นที่ไม่สามารถหาซื้อได้แล้วเจ๋งปะล่ะ ว้าวสุดยอดไปเลย ตอนนี้เด็กคุณพ่อซื้อของเล่นให้เยอะมากปืนอันนี้เป็นของเล่นที่ฉันชอบที่สุดแต่คุณพ่อบอกว่าอันตรายเกินไปก็เลยยึดไว้เชียร์คุณพ่อไปซ่อนไว้ที่ไหนหรอ ตั้งแต่ฟื้นขึ้นมาฉันก็หาไม่เจอเลย คุณลุงขุดออกมาจากหลุมน่ะ คุณพ่อขุดหลุมศพหรอ ไม่นึกเลยว่าจะอยู่ในหลุมศพฉันคุณพ่อนะคุณพ่อ เอาล่ะดูอย่างลงตัว ของพร้อมแล้วเริ่มได้